Coming soon สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาเจอกันเป็นประจำแบบนี้เวลาเดิมในรายการ Coming Soon พร้อมกับน้ำเช่นเคยนะคะวันนี้น้ำจะเอาอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างทั้ง 3 ช่วงกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Next Change New Release แล้วก็ Now Showing ค่ะติดตามกันให้ดีนะคะมีทั้งหนังคุณภาพหนังภาคต่อแล้วก็หนังที่เลื่อนมาจากปีที่แล้วเราก็มีค่ะซึ่งก็หวังว่าหนังที่น้ำเอามาแนะนำนะคะคงจะไม่ได้เลื่อนไปไหนกันแล้วเอาเป็นว่าเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ Morbius นะคะที่ก็โดนเลื่อนกันมาหลายรอบเช่นเดียวกันค่ะล่าสุดก็โดนเลื่อนกันไปอีกค่ะเป็นช่วงเดือนเมษายนกับเรื่องราวของดร.ไมเคิล มอร์เบียสนักวิจัยที่ป่วยเป็นโรคหายากที่เกี่ยวกับเลือดที่มีแค่ 1,000 คนในโลกนี้เท่านั้นนะคะด้วยความพยายามหาทางรักษาของเขาทำให้เขานั้นได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นทางออกนั่นก็คือเซรุ่มจากค้างคาวนั่นเองค่ะแต่กลับกลายเป็นว่านะคะมันทำให้เขากลายเป็นแวมไพร์กระหายเลือดแทนแล้วหนทางชีวิตของเขาหลังจากนี้จะเป็นยังไงนั้นต้องไปดูกันนะคะใน Morbius ค่ะ
Michael, I've known you since you were a child.
Michael Morbius. Got tired of doing the whole good guy thing, huh? What's up, Doc?
Morbius นำแสดงโดย Jared Leto อาเดรีย อาโคนา ไมเคิล คีตัน และจาเรด แฮร์ริสกำกับการแสดงโดย Daniel Espinosa เริ่มฉายเมษายนนี้ค่ะ ส่วนเรื่องนี้นะคะจริงๆแล้วผลงานชิ้นนี้ของพี่พจน์อานนท์เนี่ยควรจะได้ฉายกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะก่อนหอแต๋วแตกซะด้วยซ้ำแต่ก็ต้องเลื่อนกันไปก่อนค่ะจนตอนนี้ได้วันฉายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วปลายเดือนนี้เจอกันแน่นอนกับเรื่องราวของมิตรภาพและความรักของลูกผู้ชายระหว่างบ้งกับเข่งเด็กผู้ชายสองคนที่แตกต่างกันมากๆไม่น่าจะมาเจอกันได้แต่ก็ต้องโคจรมาเจอกันและก็ต้องเจอกับเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้พวกเขานั้นต้องร่วมกันฟันฝ่ากันไปให้ได้ค่ะจะเป็นยังไงนั้นรอดูกันได้นะคะในบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงค่ะ
เอ้ยไทย ถ้ากูฆ่าคนตายอ่ะ มึงยังจะคบกูเป็นเพื่อนอยู่ปะวะ
ไอ้เข่ง มึงว่าไหมวะ ความสุขของคนเราอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเรายิ้มบ่อยแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่า เรายิ้มอยู่กับใครมากกว่า
จิตผูกพันเหมือนน้ำ
บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนำแสดงโดยธนพลสุขุมพันธนาสารและสุรเดชพินิวัฒน์กำกับการแสดงโดยพจน์อานนท์เริ่มฉาย 27 มกราคมนี้ค่ะ และเป็นอีกเรื่องที่น่าดูมาก ๆ เลยนะคะ เป็นหนังจีน อ้างอิงประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามของกลุ่มวีรบุรุษผู้กล้าหาญที่ไม่ธรรมดาของแดนมังกร กับการต่อสู้กับศัตรูจากแดนอาทิตย์อุทัยบนขบวนรถไฟที่ต้องอาศัยไหวพริบและความกล้าหาญในการต่อสู้ เพื่อปกป้องบ้านเกิดของพวกเขา แม้จะต้องเสียสละกระทั่งชีวิตพวกเขาก็ยอมค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันได้ค่ะใน Railway Heroes รถด่วนขบวนนรกค่ะ
别忘了咱们是干什么的。
Railway Heroes รถด่วนขบวนนรกนำแสดงโดยจางจิ๋วหยู ฟ่านเหวย เว่ยเฉิน โจเย่และโหยวหยูเซี่ยงหมิง กำกับการแสดงโดยเฝิงหยาง เริ่มฉาย 27 มกราคมนี้ค่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะ New Release ไอแมงมุมของเราขอสลัดคราบซูเปอร์ฮีโร่พ่นใหญ่ มาใส่ชุดนักล่าทองออกผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลก ในหนังเรื่องนี้ที่ดัดแปลงมาจากวิดีโอเกม และให้ความรู้สึกเหมือนกับเรานั้น ดูอินเดียนาโจนส์ผสมกับเจมส์บอนด์อยู่เลยเลยค่ะ กับเรื่องราวของเนธานเดรกค่ะ เด็กหนุ่มที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักล่าสมบัติ โดยมีวิกเตอร์ซัลลิแวนมาเป็นพี่เลี้ยงให้ค่ะ แต่การออกผจญภัยของเขาในครั้งนี้นะคะ ไม่เพียงแค่ล่าสมบัติเท่านั้นค่ะ เขายังหวังอีกด้วยว่าอาจจะได้เจอกับพี่ชายที่หายตัวไปอย่างปริศนาอีกครั้ง แต่หนทางนั้นไม่ง่ายเลยแหละค่ะสำหรับมือใหม่ จะสนุกและก็ลุ้นขนาดไหนนะคะ รอติดตามกันได้ค่ะกับ Uncharted ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลกค่ะ
Hey, kid. A little young for a bartender, aren't you?
A little old for prom, aren't you?
Hey, put him down, boys.
What is that thing on your face?
Yeah, puberty's right around the corner, kid. You can grow your own.
Exclusively in cinemas.
Uncharted ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลก นำแสดงโดยทอม ฮอลแลนด์ มาร์ควอลเบิร์ก แอนโตนิโอ แบนเดรัส และโซเฟีย อาลี กำกับการแสดงโดยรูเบน ไฟลเชอร์ เริ่มฉาย 15 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เข้าโรงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับหนังคุณภาพเรื่องนี้ค่ะ เป็นหนังอาชญากรรมกึ่งชีวประวัติที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงของอาณาจักรแบรนด์แฟชั่นชื่อดังอย่างกุชชี่แต่น้อยคนนะคะที่จะรู้ว่าจริง ๆ แล้วนั้น เบื้องหลังความสำเร็จของครอบครัวผู้สร้างแบรนด์นี้ขึ้นมานั้น มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วง 3 ทศวรรษที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ได้นักแสดงคุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะมาร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราว โดยเลดี้กาก้า หนึ่งในนักแสดงที่จะต้องมารับบทแพทริเซีย เรจิอานีเธอบอกว่าเธอต้องใช้เวลานานถึง 18 เดือน กับการปรับตัวให้เป็นเรจิอานีให้มากที่สุด รวมทั้งฝึกสำเนียงให้เหมือนกับตัวเธอมากที่สุดอีกด้วยละค่ะ ไปดูกันได้นะคะใน House of Gucci ค่ะ
It was a name that sounded so sweet, so seductive.
Can you keep a secret?
Father, Son, and House of Gucci.
House of Gucci นำแสดงโดย Lady Gaga อดัม ไดรเวอร์ จาเรต เลโต อัลปาชิโน และซัลมา ฮาเยก กำกับการแสดงโดย Ridley Scott ฉายแล้ววันนี้ค่ะ ไปร่วมรุ้นและก็ร่วมกันตามหาฆาตกรหน้ากากผีกันค่ะ กับหนึ่งหนังในตำนานที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่เมื่อเห็นหน้ากากผีแบบนี้ก็รู้เลยนะคะว่ามาจากหนังเรื่องอะไร ซึ่งปีนี้ค่ะที่เราจะได้ดูกันนะคะจะเป็นเรื่องราวหลังจากภาคแรกในปี 1996 ที่อยู่ๆก็มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งรื้อฟื้นความหลังความลับของเมืองขึ้นมาทำให้ไปสะกิดต่อมฆาตกร กลายเป็นเหตุการณ์ซ้ำรอยประวัติศาสตร์ค่ะ และนอกจากตัวอย่างแล้วนะคะนักก็ยังมีสกู๊ปพิเศษมาฝากกันด้วยค่ะ ใน Scream หวีดสุดขีดค่ะ
Hello?
What's your favorite scary movie? Hello, Sydney. It's an honor.
Scream หวีดสุดขีด นำแสดงโดยเนฟ แคมเบล เดวิด อาร์เคต มาลีเชลตัน และดิเลน มินเนตกำกับการแสดงโดยแมตต์ เบตติเนลลี่ โอเพนและไทเลอร์ จิเลตเริ่มฉาย 20 มกราคมนี้ค่ะ มาดู True ID Playlist กันต่อเลยนะคะ วันนี้น้ำขอเอาหนังฆาตกรต่อเนื่องโรคจิตมาฝากคุณผู้ชมละกันนะคะ ต่อเนื่อง feeling หนักๆกันไปเลย จะมีเรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้างน้ำเลือกมาแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ Scream ปี 1996 ค่ะ จุดเริ่มต้นความสยองเมื่อคนรอบๆตัวของซิดนีย์ล้วนกลายเป็นเหยื่อของฆาตกรโรคจิตที่สวมหน้ากาก Ghostface สุดหลอน ด้วยสภาพจิตใจของเธอหลังจากสูญเสียแม่ที่ยังไม่ค่อยดีนะ แต่เธอก็ต้องแข็งแกร่งให้ได้เร็วที่สุด เพื่อเอาตัวรอดจากฆาตกรโรคจิต และในขณะเดียวกัน เธอก็ต้องหาตัวคนร้ายให้ได้ด้วยว่าเป็นใครกันแน่ค่ะ ต่อกันด้วย Texas Chainsaw 3D สิงหาต้องสาป 3D ปี 2013 เรื่องนี้นะคะเป็นภาคต่อแบบรีเมคเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อจากเหตุการณ์แรกในภาคที่ 1 ปี 1974 ค่ะ เรื่องราวของเฮเธอร์ เด็กทารกผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ฆาตกรรมเมื่อหลายปีก่อน ที่เติบโตมาแบบที่ไม่รู้อะไรเลย ว่าเธอนั้นเป็นใครมาจากไหน แต่อยู่ๆวันหนึ่งเธอก็ได้รับมรดกจากย่าเป็นบ้านหลังโต โดยมีกฎว่าห้ามขายบ้านหลังนี้ และต้องทำตามคำสั่งที่เขียนเอาไว้ในจดหมายค่ะ แต่ก่อนที่เธอนั้นจะได้ทำอะไร กลายเป็นว่าคืนนั้น เธอต้องเอาตัวรอดจากญาติที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ที่หวังจะเอาชีวิตของเธอและเพื่อนค่ะ และอีกเรื่องนะคะกับ Rosewood Lane อำมหิตจิตล่าปี 2014 ค่ะ เรื่องราวของดร.ซอนนี่ เบลกจิตแพทย์สาวชื่อดังที่ตัดสินใจย้ายกลับบ้านเกิดใน Rosewood Lane หลังจากที่สูญเสียคุณพ่อ และที่นั่นเธอก็ได้พบกับจีเร็กบาร์เบอร์เด็กส่งหนังสือพิมพ์พฤติกรรมลึกลับแปลกๆซึ่งนั่นทำให้เธอนั้นเอะใจ และคอยสังเกตพฤติกรรมของเขา ซึ่งเธอก็พบกับความผิดปกติบางอย่าง และทำให้เธอแน่ใจว่าการตายของพ่อต้องไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างที่เธอคิดมาตลอดค่ะ
Someone has been in
และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะสำหรับ True ID Playlist ที่น้ำนำเอามาฝากในวันนี้ ยังไงก็ลองเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้นะคะที่แอปพลิเคชัน True ID ค่ะ
I want you to find
He's a minor, Miss Blake, protected by all the laws and provisions I'm sure you must be aware of.
This boy does things no normal boy should be able to.
Hickory dickory dock.
เป็นยังไงกันบ้างคะถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างหรือเปล่ากับโปรแกรมหนังทั้ง 3 ช่วงของเราที่น้ำนำมาฝากในวันนี้ บางเรื่องอย่างที่น้ำได้บอกไปนะคะว่าเป็นหนังที่เลื่อนกันมาจากปีที่แล้ว ซึ่งตอนนี้ค่ะทางค่ายหนังเขาก็ได้กำหนดวันฉายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้ำก็เลยนำเอามาอัปเดตคุณผู้ชมได้ดูกันแบบนี้นี่แหละค่ะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอีกน้ำก็จะเอาข่าวมาแจ้งอัปเดตกันอีกอย่างแน่นอน ในรายการ Coming Soon แบบนี้เวลาเดิมเลยนะคะ ทั้งทาง True Vision ช่อง True Insight และก็ช่อง True Movie Hits รวมไปถึง True for You กันด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ก็ยังอยู่ในสถานการณ์โรคระบาดกันอยู่นะคะ ไปไหนมาไหนยังไงก็ต้องระมัดระวังกันเหมือนเดิม อาจจะต้องเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยซ้ำนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วละค่ะ ไว้กลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้น้ำขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Coming soon.